เปิดเรื่องด้วยภาพของน้อย ชายที่มักถูกมองว่าไม่สมประกอบ เพราะเขาขาดความมั่นใจและมักทำเรื่องผิดพลาดในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่เขาพยายามทำสิ่งใดสิ่งใด ผลลัพธ์กลับออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง วันหนึ่งน้อยพบปากกาอันแปลกตาในร้านของเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อเขาเอามาใช้เขียนข้อความสั้น วันนี้ฉันจะโชคดี ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทันทีทุกอย่างรอบตัวเขาดูเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ตื่นเต้นกับพลังของปากกา น้อยเริ่มทดลองเขียนเรื่องราวในชีวิต เขาเขียนว่าต้องการงานที่ดี ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และความสำเร็จในสิ่งที่รัก ผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นจริง แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดลึกคิดลึกของเขาที่เต็มไปด้วยความลังเลและความกลัวก็กระทบตามมา เขาเขียนออกมาโดยไม่ตั้งใจ จนทำให้เหตุการณ์บางอย่างผิดพลาดและเกิดความวุ่นวายในชีวิต เมื่อผลลัพธ์ของคำที่เขียนแสดงออกมาอย่างเกินควบคุม น้อยต้องเผชิญกับผลกระทบที่ตามมาจากทั้งความดีและความไม่มั่นใจ เขาตระหนักว่าปากกาอัจฉริยะนั้นสามารถสรรสร้างหรือทำลายได้ตามความคิดของเขาเอง ซึ่งทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความสำเร็จแท้จริงมาจากไหน ในนาทีสุดท้าย น้อยตัดสินใจเขียนข้อความสุดท้าย ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมกับยอมรับความไม่สมประกอบของเขาในอดีต แล้วเปิดใจรับการเติบโต จากนั้นภาพของปากกาส่องแสงอบอุ่นและทุกอย่างค่อยๆ คืนสู่ความสมดุล สื่อให้เห็นว่าแม้คนจะดูไม่สมประกอบในสายตาคนอื่น แต่ถ้าเปิดใจและพยายามเปลี่ยนแปลง ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงก็อยู่ในตัวเราเอง